สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูวอนะคะ วันนี้คุณครูวอก็มีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ โดยในวันนี้คุณครูวอมีเกมจับคู่ภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ที่อยู่อาศัยของสัตว์ แหล่งที่อยู่ หรือถิ่นที่อยู่หมายถึงพื้นที่ทางระบบนิเวศ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ หรืออาจจะเป็นที่อยู่อาศัย แบบเลี้ยงก็ได้นะคะ เราจะเรียกว่าที่อยู่เหมือนกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่1เด็กๆเห็นสัตว์ในกรอบสี่เหลี่ยมไหมคะ สัตว์ในกรอบสี่เหลี่ยมคือสัตว์ชนิดใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะนกนั่นเอง เด็กๆคิดว่านกอาศัยอยู่ที่ไหนคะ กอไก่ รังนก ขอไข่ รังผึ้ง คำตอบคือข้อไหนคะเด็กๆ คำตอบคือข้อกอไก่รังนก ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่2 สัตว์ที่อยู่ในภาพคือสัตว์อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สุนัขนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าสุนัขอาศัยอยู่ที่ไหนคะ กอไก่รังนก ขอไข่บ้านสุนัขค่ะ คำตอบคือข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ บ้านสุนัขนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่3 เด็กๆทราบไหมคะว่าคือสัตว์ชนิดใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ผึ้ง ผึ้งอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ กอไก่รังผึ้ง ขอไข่ บ้านนก คำตอบคือข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่ ผึ้งอาศัยอยู่ที่รังผึ้ง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาข้อที่4 สัตว์ชนิดใดเอ่ยนะ ใช่แล้วค่ะ กบ เด็กๆคิดว่ากบอาศัยอยู่ที่ไหนคะ กอไก่ หนองน้ำ ขอไข่ รังผึ้ง กบอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำตอบคือข้อกอไก่ กบจะมักอาศัยอยู่ที่หนองน้ำหรือบริเวณที่มีน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ และข้อ 5 รูปอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือสัตว์อะไรเอ่ย หมู เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าหมูอาศัยอยู่ที่ไหนคะ กอไก่บ้านสุนัข ขอไข่คอกหมู เด็กๆคิดว่าหมูอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบคือขอไข่คอกหมู เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เกมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเล่นสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย และครั้งหน้าคุณครูจะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้เล่นอีก อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย